เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้คือเรื่องของอะไรคะ อ่าข้อคิดเห็นกับข้อเท็จจริงนะคะ ฉะนั้นสองเรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริงสองอย่างนี้มันจะพัวพันแล้วก็ใช้อยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเองนะคะ ฉะนั้นการที่เราจะมาแยกแยะหรือวิเคราะห์ว่าเฮ้ยคำพูดนี้มันคือข้อคิดเห็นคำพูดนี้คือข้อเท็จจริง เราจะแยกได้ยังไงนะคะอ่ะทีนี้เรามาเริ่มดูลักษณะของข้อเท็จจริงนะคะ ลักษณะของข้อเท็จจริงเนี่ยข้อเท็จจริงเนี่ยมันคือข้อความหรือข้อมูลนะคะที่มีที่มาที่ไป มีแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้ มีความสมเหตุสมผลนะคะ ซึ่งในเรื่องของข้อเท็จจริงจะมีลักษณะอยู่ด้วยกันทั้งหมดกี่ข้อ สี่ข้อหนึ่งคือ มีความเป็นไปได้สอง มีความสมจริงสาม มีหลักฐานเชื่อถือได้สี่อ่ามีความสมเหตุสมผล ทีเนี้ยมีความเป็นไปได้อันที่หนึ่งมีความเป็นไปได้เป็นไปได้ยังไงนะคะ สิ่งที่มันจะเป็นไปได้เนาะสิ่งที่มันจะเป็นไปได้นะคะ มันจะต้องมีความเอ่อเรื่องราวเหตุการณ์ที่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ อย่างเช่นครูบอกว่าวันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มแต่เช้าฝนน่าจะตก อันนี้เป็นข้อเท็จจริงไหม ไม่เป็นใช่ไหมคะ ไม่เป็นข้อเท็จจริง เพราะว่าแหล่งข้อมูลยังไม่เป็นที่ทำไม เออ ยังไม่เป็นที่แน่นอนใช่ไหมคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ครูบอกว่ากรมอุตุเขาประกาศว่าที่โรงเรียนวัดดอนยอให้ระวังพายุพัดกระหน่ำหลังคาปลิว อย่างเงี้ย อ่า ฝนจะตกหนัก นักเรียนคิดว่ามีความเป็นไปได้ไหมคะ เป็นไปได้ เพราะกรมอุตุนิยมเขาประกาศแล้วใช่ไหม ความเป็นไปได้มากกว่าประโยคแรกที่ครูบอกว่าครูคิดว่ามันจะตกใช่ไหมคะ อ้าว อ่าต่อมามีความสมจริง เหตุการณ์ในเรื่องราวหรือข้อมูลต่างๆจะต้องมีความสมจริงที่จะเกิดขึ้นได้ มีหลักฐานเชื่อถือได้ อย่างที่ครูบอกว่ากรมอุตุประกาศว่าฝนจะตก หลักฐาน หลักฐานที่เราเชื่อถือได้ เราเชื่อถือได้จากใคร เราเชื่อถือได้จากใครคะ อ่าจากกรมอุตุ ความสมเหตุสมผล สมเหตุสมผล เช่นเกิดเหตุการณ์บอกว่า เออครูครับ ผมมาโรงเรียนสาย เพราะเมื่อเช้าที่บ้านผม ฝนตกหนักมาก สมเหตุสมผลไหม อ่ะสมเหตุสมผลกัน เพราะฝนมันตกหนักใช่ไหมเราขับรถมอเตอร์ไซค์ก็ทำให้มาโรงเรียนสายนะคะ ฉะนั้นข้อเท็จจริงนะคะ หรือข้อความต่างๆเนาะถ้ามันจะคือข้อเท็จจริง มันจะต้องมีลักษณะที่เป็นสี่ข้อนี้ โอเคไหมอ่ะต่อมาผ่านนะ เรามาดูข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็น ข้อคิดเห็นนะคะคือความคิดเห็น ความรู้สึกของตัวตัวใคร เออ ของตัวเราเอง อ่ะ ขอหนึ่งคนไหน ใครมีความบอกความรู้สึกหนึ่งคน อ่ะความรู้สึกอ่ะจะกินข้าวก็ได้ จะไปกินข้าว ไหนใครสามารถยกตัวอย่างข้อคิดเห็นให้ครูฟังได้บ้าง ที่คิดว่าจะเป็นข้อคิดเห็น อ่ะ ได้ไหมอ่ะยกมือ ยืนตอบ
ตอนนี้รู้สึกหิวข้าวมากครับ
อ่ะเพื่อนบอกว่าอ่ะนั่งลงค่ะ ตอนนี้รู้สึกหิวข้าวมาก ตอนนี้รู้สึกหิวข้าวมาก เป็นข้อคิดเห็นไหมคะ เป็นข้อคิดเห็น เพื่อนบอกว่าอะไร ตอนนี้ ตอนนี้รู้สึกหิวข้าว ตอนนี้อะไรคือความรู้สึก อะไรคือความรู้สึก
ข้าว
ฮะ
ข้าว
อ่ะ ความหิวมันคือความรู้สึกใช่ไหม อ่า ตอนนี้เป็นความรู้สึก ถ้าครูบอกว่าอ่ะ เดี๋ยวเราเรียนยิงยาวไปถึงถึงสองชั่วโมงเลยนะ แต่เพื่อนบอกว่าไม่ไม่ควรที่จะเรียนถึงสองชั่วโมงครับ เพราะตอนนี้ผมรู้สึกหิวข้าว อ่ะ อันเนี้ยก็คือข้อคิดเห็นนะคะ ข้อคิดเห็นก็จะมีอยู่สี่ลักษณะเหมือนกันหนึ่งคือ
ข้อความที่แสดงความรู้สึก
อ่าหนึ่งคือเป็นข้อความที่แสดงความรู้สึกของตัวเราเอง อ่าสอง
เป็นข้อความที่แสดงการคาดคะเน
อ่าแสดงการคาดคะเนสาม
เป็นข้อความที่แสดงความเปรียบเทียบหรืออุป มาอุปไมย
อ่ะแสดงการเปรียบเทียบ อุปมาอุปไมยคืออะไร อุปมาอุปไมยคือการเปรียบเทียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่งนะคะอ่ะสี่สุดท้าย
เป็นข้อความที่เป็นข้อเสนอแนะหรือเป็นความคิดของผู้พูดหรือผู้เขียน
อ่ะทีเนี้ยเขาบอกว่าเป็นข้อความที่เสนอแนะใช่ไหมเสนอแนะไหนใครเคยเสนอความคิดเห็นให้คนอื่นบ้าง มีไหมอ่ะขอยกมือตอบได้ไหนใครเคยเคยแสดงความคิดเห็นในเรื่องอื่นๆไหนใครเคยแสดงความคิดเห็นไม่มีเลยเหรอเราไม่เคยแสดงความคิดเห็นอะไรใดๆกับใครเลยมีไหมคะเราเคยแสดงความคิดเห็นเรื่องอะไรกับใครไหมคะไม่มีเลยเหรอจริงหรือเปล่าอย่างเพื่อนเพื่อนอ่ะยกตัวอย่างเช่นเพื่อนไปย้อมผมสีแดงย้อมสีแดงโอ้ยปล่อยสละสลวยสวยพริ้งมาเลยสีแดงมาเลยโรงเรียนจะเปิดเธอไปบอกว่าเฮ้ยฝนฉันว่าเธอควรไปย้อมผมเป็นสีดำดีกว่าไหมเพราะว่าพรุ่งนี้โรงเรียนจะเปิดเปิดเทอมแล้วเนี่ยอันเนี้ยเป็นความรู้สึกหรือเป็นข้อคิดเห็นคะ
ข้อคิดเห็น
เออเป็นข้อคิดเห็นเพราะเราให้ข้อคิดเห็นให้คำแนะนำกับเออกับไอ้ฝนนะเราให้คำแนะนำกับฝนอย่างเงี้ยเนาะอ่ะแต่ถ้าฝนบอกว่าไม่จ้าฉันจะเอาไว้สีแดงของฉันอย่างนี้แหละเพราะฉันฉันคิดว่าหน้าฉันเนี่ยสวยด้วยผมสีแดงแบบเนี้ยแสดงว่าฝนทำไมอันนี้คืออะไรของฝนอันนี้คืออะไรอ่าเป็นความรู้สึกของฝนใช่ไหมว่าฝนบอกอุ้ยฉันอยากไว้ผมสีแดงเหมือนเดิมเธอนี่แนะนำอะไรฉันไม่ได้เรื่องเลยอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือความรู้สึกของฝนนะคะการคาดคะเนล่ะการคาดคะเนคืออะไรคาดคะเนคืออะไรคะการอะไรลูกเออการเดาเหตุการณ์เช่นถ้าครูบอกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้ไอ้มิกไม่น่าจะมาโรงเรียนเลยเพราะว่าครูเห็นอุ้มไก่ไปสองตัวพรุ่งนี้มิกไม่มาโรงเรียนหรอกเพราะครูคิดว่ามิกต้องต้องไปทำอะไรเออมิกมันจะต้องไปตีไก่แน่ๆเลยคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะไม่มาโรงเรียนอันนี้เป็นการคาดคะเนคำอะไรคือคำว่าอะไรคือการคาดคะเนอ่ะครูบอกว่าพรุ่ง น่าจะไม่มาโรงเรียนใช่ไหมคะอ่ะฉะนั้นคำว่าน่าจะจึงเป็นการคาดคะเน การคาดคะเนเนี่ยมีสองอย่างคืออาจเกิดขึ้นจริงๆก็ได้ หรือไม่เกิดได้ไหมคะอ่ะหรือไม่เกิดก็ได้เนาะอ่ะอันนี้เป็นในเรื่องของข้อเท็จจริงข้อคิดเห็นค่ะนะอ่ะลักษณะของข้อความที่เป็นข้อเท็จจริงเขาบอกตัวอย่างเช่น จังหวัดเชียงรายอยู่ทางตอนเหนือของประเทศไทย เป็นข้อเท็จจริงไหมคะ เป็นอ่ะเป็นข้อเท็จจริงเนาะจังหวัดสุราษฎร์อยู่ทางภาคใต้ของประเทศไทย พวกเหล่านี้นะคะ อะไรที่เขามีหลักฐาน แล้วเราอ่านแล้วเรารู้เนี่ยสิ่งเหล่านี้จะเป็นข้อเท็จจริงนะคะ เป็นข้อเท็จจริงอ่ะข้อคิดเห็นก็คือน่าอยู่อ่ะทีนี้ข้อความต่อไปนี้เป็นข้อเท็จจริง หรือข้อคิดเห็นนะคะ ให้ยกมือตอบ ใครตอบได้นะ ใครที่ตอบได้ บวกหนึ่งไปในคาบนี้อ่ะอ่านพร้อมกันค่ะหนึ่งสองสาม
ต้นกล้าทำความสะอาดห้องนอนทุกวันหยุด
ยกมือค่ะอ่านี้ได้ก่อนอ่ายืน
เป็นข้อเท็จจริง
เป็นข้ออ่าเป็นข้อเท็จจริงเขาบอกต้นกล้าทำความสะอาดห้องนอนทุกวันหยุดเพื่อนตอบว่าเป็นข้อเท็จจริง ถูกไหมคะอ่าเป็นข้อเท็จจริง ถูกต้องคำถามต่อไป
เขาไม่น่าไปพูดจาแบบนี้กับคนอื่นเลย
ยกมือค่ะ เป็นข้อคิดเห็นทำไมถึงเป็นข้อคิดเห็นล่ะคะ มีคำว่าอะไรลูกอ่ามีคำว่าไม่น่าไปพูดจาใช่ไหมเป็นข้อคิดเห็นอ่าถูกต้องค่ะอ่าข้อต่อมา
บ้านของนนท์มีสามชั้น ชั้นล่างเปิดเป็นร้านข้าวมันไก่
ยกมือค่ะ
ข้อเท็จจริงครับ
เป็นข้อเท็จจริงเพราะอะไรครับ เพราะอะไรครับ
แต่ไม่มีของจริงครับ
คะอ่าอ่าตอบได้เป็นเพราะอะไรลูก
เพราะมีแหล่งอ้างอิงครับ
อ่าเพราะมีแหล่งอ้างอิงใช่ไหมเพราะบ้านของนนท์มีกี่ชั้นลูกอ่าสามชั้นถูกต้อง ต่อมา
แมวของเด็กคนนั้นเป็นหมันตั้ง
ยกมือค่ะ เอาเฮ้ยข้อนี้ยาก ยากเหรออ่ะยกมือสูงสูงยกสูงสูงสุด เออ เป็นอะไรคะ อ้าวเป็นข้อเท็จจริง แมวของเด็กคนนั้นเป็นหมันตั้งแต่กำเนิดเป็นข้อ เป็นข้อเท็จจริง หรือคิดเห็น เป็นข้ออะไรคะ เท็จจริง เห็นไหมอ่ะฉะนั้นเรื่องของข้อคิดเห็นข้อเท็จจริงไหนใครได้ ใครได้คะแนนบวกหนึ่งที่เพิ่มไปยกมืออ่ะปรบมือให้เพื่อนที่ได้อันนี้นะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูให้จับคู่จับคู่นะคะจับคู่ในจะเอาเป็นเป็นกลุ่มหรือเป็นคู่เอาเป็นกลุ่มหรือเป็นคู่อ้าวเอาเป็นกลุ่มใช่ไหมเอาเป็นกลุ่มทีเนี้ยให้ส่งตัวแทนกลุ่มที่ที่ในกลุ่มของหนูนะที่คิดว่าเร็วที่สุดเร็วที่สุดนะเร็วที่สุดแล้วก็คิดไวที่สุดอ่ะเกมในการเล่นครูจะมี keyword คำเช่นครูบอกว่าคำว่าเชียงรายอ่ะครูบอกว่าเชียงรายให้ทำเป็นประโยคข้อคิดเห็นอย่างเงี้ยหนูก็แต่งว่าเชียงรายเป็นจังหวัดที่อยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทยเข้าใจยังเข้าใจการเล่นไหมอ่ะทีนี้กลุ่มที่หนึ่งอันนี้เป็นกลุ่มที่อ่ะอันนี้เป็นกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองกลุ่มที่สามมีสี่คนกลุ่มไหนคะแนนเยอะสุดได้รางวัลของวันนี้ไปหนึ่งกลุ่มนะได้แค่หนึ่งกลุ่มอ่ะส่งตัวแทนกลุ่มออกมากลุ่มละหนึ่งคนค่ะมาตัวแทนกลุ่มหนึ่งคนหนึ่งคนนะกลุ่มที่สามสองเอ้ยไหนสองอ่ะกลุ่มที่สองกลุ่มที่หนึ่งอ่ะโจทย์เป็นข้อคิดเห็นข้อคิดเห็นนะโดยมีคำว่า อ่าอาหาร อ่ะ
อาหารช่วงนี้ผมไม่ค่อยอยาก
หันหน้าหันหน้า
ช่วงนี้ผมไม่ค่อยอยากทานอาหารเลยครับ
เอาใหม่ให้อีกรอบนึง
ช่วงนี้ผมไม่ค่อยอยากทานอาหารเลยครับ
ต้องมีมีเหตุผลด้วย ไม่อยากทานเพราะ
ช่วงนี้ไม่ค่อยหิวเลยไม่อยากทานอาหารเลยครับ
อ่ะเพื่อนบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยหิวเลยไม่ค่อยอยากทานอาหารอ่ะกลุ่มที่ กลุ่มที่ อ่ะกลุ่มที่สามห้าคำห้าห้าโจทย์นะ ยกมือให้ไวต่อไปเป็นข้อเท็จจริง โดยมีคำว่ายืนให้ตรงยืนให้ตรงยืนให้ดีโดยมีคำว่า บ้าน
บ้านของฉันมีสองหลัง หลังแรกเป็นร้านขายอาหาร
อ่ะเพื่อนบอกบ้านของฉันมีกี่หลังสองหลังหลังแรกเป็นร้านขายอาหารอ่ะเป็นข้อเท็จจริงโอ้ยกลุ่มที่สองคะแนนยังไม่มายืนหันหน้าหาเพื่อนค่ะมายืนหันหน้าหาเพื่อน ข้อที่สามเหลืออีกสองข้อนะข้อที่สาม ข้อที่สามเป็นข้อเท็จจริงมีคำว่า โรงเรียน
โรงเรียนของผมมีตึกเป็นสีเขียว
อ่ะโรงเรียนของผมมีตึกเป็นสีเขียว โรงเรียนของผมอันเนี้ย ข้อมูลยังไม่ชัดเจนถือว่ายังไม่ให้เพราะบอกว่าโรงเรียนของผมถ้าสมมุติว่าผมเนี่ย ไปอยู่ที่อื่น ใช่ไหมผมไปอยู่ที่อื่นแล้วหนูไปบอกว่า โรงเรียนของผมมีตึกสีเขียว เขารู้ยังว่าเราอยู่ที่ไหน รู้ไหมเออฉะนั้นเอ้าแก้ตัว
โรงเรียนวัดดอนยอมีตึกสีเขียว
อ่าโรงเรียนวัดดอนยอมีตึกสี เขียวอ่ะได้ หนึ่งคะแนน
ใครหลอด
เนี่ยเอาโจทย์เข้ามาลักไก่อ่ะสุดท้ายข้อคิดเห็นสุดท้ายยัง
ยังครับ
อ๋อเหลืออีกสองข้ออ่ะข้อสี่ข้อสี่ ข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริงอ่ะเป็นข้อคิดเห็นข้อคิดเห็นโดยมี keyword ของคำว่า รถมอเตอร์ไซค์
ข้อคิดเห็น
ข้อคิดเห็นค่ะ
รถมอเตอร์ไซค์คันนั้นน่าจะเป็นสีชมพู
อ่ะรถมอเตอร์ไซค์คันนั้นน่าจะเป็นสีชมพูอ่ะเป็นข้อคิดเห็นด้วยคำว่าอะไร
น่าจะ
อ่าน่าจะกลุ่มที่ อะไร อ่ากลุ่มที่หนึ่งต่อมาสุดท้ายข้อคิดเห็น ด้วย keyword คำว่ากระเป๋า อ่ะโหนี่กลุ่มหนึ่งมาแรงอ่ะ
เธอน่าจะเย็บกระเป๋า เอ้ยฉันน่าจะเย็บกระเป๋าที่มันขาดให้มัน
ให้มันอ่ะ
ให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม
อ่ะเธอน่าจะเย็บกระเป๋าที่ขาดให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอ่ะฉะนั้นการแข่งรอบที่หนึ่งรอบแรกกลุ่มที่หนึ่งได้ไปสามคะแนนอ่ะปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่ง อ่ะเข้าเลยค่ะทีนี้ ให้นักเรียน อ่ะ ให้รวมกลุ่ม ทีนี้เมื่อกี้เรา มาพูดใช่ไหมทีนี้เอาเป็นทุกคนเลย ให้ทุกคนทุกคนแต่ความไวเนี่ยเธออยู่ที่ปากกาด้ามนี้ เนี่ยอยู่ที่ไว้บอร์ดของคุณครู ทำคะแนนให้กลุ่มของตัวเอง เออให้ทำคะแนนให้กลุ่มของตัวเอง ทำคะแนนให้กลุ่มตัวเองอ่ะ ให้ออกมาหยิบปากกาแล้วเขียน ประโยค เนาะให้เขียนประโยคอ่ะ ข้อเท็จจริง มี keyword ของคำว่า เพื่อน ของคำว่าเพื่อน เอาเพื่อน เมื่อกี้ครูบอกข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริง
จริงครับ
ข้อเท็จจริง
เพื่อนผมเป็นชาวสิงโต
เออ เพื่อนของ เห็นไหมเราได้ทักษะในเรื่องของการเขียนด้วยนะคะฉะนั้นเวลาได้เรียนมาเขียนเนี่ยเขียนบนกระดานเราต้องเขียนให้ชัดเจนเห็นป่ะเนี่ยอ่ะ เขาบอกว่าเพื่อนของผมชื่อ อ่าเพื่อนของผมชื่อเมกเป็นข้อเท็จจริงไหม อ่าเป็นข้อเท็จจริงอ่ะปรบมือให้กลุ่มกลุ่มนะคะกลุ่มหนึ่งได้ไปสี่คะแนนกลุ่มสองสามนี่อ่าต่อมาข้อคิดเห็นด้วยคำว่า ข้าว ข้อคิดเห็นข้าว ข้อคิดเห็นข้าว
ข้าว
เดี๋ยวไป กลุ่มไหนชนะนี่ไปร้านไอติมที่สหกรณ์ได้เลยนะ
ไม่มีเนี่ย
ข้าวจาน นี้อ่ะเพื่อนเขียนอ่ะ
น่าจะบูด
อ่ะเพื่อนบอกว่าข้าวจานนี้น่าจะบูดเป็นข้อคิดเห็นไหมคะเป็นอ่ะคำว่าอะไรคือข้อคิดเห็นลูก อ่ะคำว่าน่าจะตรงเนี้ยเป็นข้อคิดเห็นเพราะมันน่าจะบูดอ่ะกลุ่มไหน กลุ่มหนึ่งอีกแล้วเหรอ อ่ะต่อมา ข้อคิดเห็น ง่ายนะ ข้อคิดเห็น คำว่า คำว่า ส้ม ข้อคิดเห็นคำว่าส้ม เฮ้ย มาแรง
เพราะเพราะแลมโบเราเก่ง วันนี้ส้มน่าจะ
ผู้หญิงข้อคิดเห็นนะข้อคิดเห็นนะใช่ไหมครูบอกข้อคิดเห็นใช่ไหมลูก
เออ
ซื้อซื้อไม้อะไรลูก อ๋อผู้หญิงคนนี้น่าจะชื่อ ส้มน่าจะชื่อส้มอ่ะคำว่าน่าจะเป็นข้อคิดเห็นอ่ะ ต่อมาอ่ะได้ไป สามสี่ห้า หกแล้วใช่ไหม อ่ะหกคะแนน หกคะแนนอ่ะทีนี้ให้แข่ง กลุ่มที่หนึ่ง ตั้ง keyword ตั้ง keyword ให้สองกับสาม อ่ะ อ่ะยืนอันนี้ได้อ่ะ หันหาเพื่อนหันหาเพื่อนเอาข้ออะไรเอาอะไรก่อนอ่ะให้เป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริง
ข้อคิดเห็น
อ่ะให้เป็นข้อเพื่อนบอกข้อคิดเห็นเป็นคำว่า
มะนาว
มะนาวข้อคิดเห็นกลุ่มสองกับสามค่ะ
ทำไมมะนาว
เขาเขียน
เฮ้ยเขียนค่ะ เพื่อนบอกอะไรนะข้ออะไรนะข้อคิดเห็นข้อคิดเห็น มะนาวลูกนี้น่าจะหวาน เดี๋ยวมะนาวหวาน มะนาวหวานไหม
ข้อคิดเห็นเนี่ยโดย
มันก็ข้อที่เห็น
อ่ะเพื่อนบอกว่าก็มันเป็นข้อคิดเห็นอะความคิดเห็นของหนูหนูบอกว่าก็มะนาวลูกเนี้ย มันน่าจะทำไม
หวาน
เออมันน่าจะหวานถามว่าผิดไหม
ไม่
ไม่ผิดเพราะมันคือ
ข้อคิดเห็น
มันคือข้อ คิดเห็นเป็นอะไรของเขา
ความคิดเห็น
อ่ามันคือความคิดเห็นของเขาแต่ถ้าเรากินแล้วมันเปรี้ยวก็คือปัญหาของใคร
ของเรา
เออถ้าเธอกินแล้วเปรี้ยวเรากินแล้วเปรี้ยวมันคือปัญหาของเราแต่เขากินแล้วหวานมันก็คือเรื่องของเขาเอออ่ะกลุ่มที่เท่าไหร่ สอง อ่ะคนที่ออกมาเขียนตั้งโจทย์ค่ะ คนที่ออกมาเขียนตั้งโจทย์ อ่ะยืนอ่ะเฟนยืน
ข้อเท็จจริง
ข้อเท็จจริงค่ะอาหารหาเพื่อนค่ะ
คำว่าทะเล
โอ้โหไหวแล้วด้วย ไป
ยังไม่ทันคิดอะไรเลย น่าคำนี้น่ะไม่ได้ไปหวานมาก
ทะเลที่ข้ออะไรนะหนูบอกข้อ ข้อเท็จจริง ทะเลที่พัทยา มี มีปลาโลมา มีไหม
ขับรถไม่ไปเที่ยวทะเล
อ่ะก็บอกทะเลที่พัทยามีน้ำที่เค็มน้ำทะเลมันต้องทำไมอยู่แล้ว
เค็ม
อ่าเป็นน้ำที่มีความเค็มเนาะอ่ะ อันนี้แข่งกันแล้วกลุ่มนี้กลุ่มที่เท่าไหร่
ครับ
กลุ่มที่
สอง
หนึ่งอ่ะฉะนั้นวันนี้กลุ่มที่หนึ่งได้ไป เจ็ดคะแนนเป็นผู้ชนะของเรื่องนี้สอง สี่ หก แปดคนอ่ะแปดคนเอาปรบมือให้กลุ่มที่หนึ่งนะคะเป็นผู้ชนะอ่ะ
ดีเลย
เดี๋ยว
แนเขาจะแข่ง
ครูนะคะแล้วทีนี้ครูจะให้นักเรียนเนี่ยแบ่งกลุ่มนะคะแบ่งกลุ่มแล้วทำในกระดาษเทาขาว เดี๋ยวครูจะให้ทำเป็น สื่อ นึกออกไหมแล้วก็เดี๋ยวเอามาเล่นในห้องคือเดี๋ยวครูจะแจกกระดาษเทาขาวให้นักเรียนทำเป็นกลุ่มจะใช้กระดาษเทาขาวนะคะ ความกว้างยาวเนี่ยเท่ากับ สมุดให้หนูตัดกระดาษเทาขาวเนี่ยให้เท่ากับสมุด นึกออกไหมแล้วก็ให้คิดโจทย์ งงไหมคะให้คิดโจทย์ให้คิดโจทย์ข้อเอ่อความข้อเท็จจริงข้อเท็จจริงเนาะหนูเขียนโจทย์ไว้แล้วด้านหลังให้เขียนว่าโจทย์ที่หนูตั้งเนี่ยเป็นข้อคิดเห็นหรือข้อเท็จจริง ทำอย่างละห้าคำถามในกลุ่มนะทำในกลุ่มข้อเท็จจริงห้าคำถามข้อคิดเห็นห้าคำถามซึ่งในกลุ่มจะได้กี่คำถามคะ อ่ะสิบคำถามเดี๋ยวครูจะแจกอุปกรณ์แล้วก็ อันเอ่อ กระดาษให้ อ่ะปิดเลย